สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ จะเล่นเซิร์ฟออนไลน์เหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็ มาเจอกันอยู่บน บนปล่องภูเขาไฟนะครับ ที่สถานที่ฟาร์ม amber ที่ดีที่สุดของเกมเอ็กเกม ARK Mobile นะครับ วันนี้เราก็จะมา บอกสูตรวิธีการขุด amber ยังไงให้ไม่ได้ได้ไม่จำกัดนะครับ ปกติการขุด amber ของเกม ARK Mobile ก็จำกัดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ถึงประมาณ หกสิบ นะครับ ก็จะไม่ขุดไม่ได้แล้วครับแต่ละวันหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกสูตรวิธีแบบขุดแบบ ทะลุขึ้นไปเลยนะครับ ขุดได้ไม่จำกัดเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการขุดกันนะว่าใช้วิธีไหนนะครับ ก่อนอื่นที่เราเราจะขุดได้ก็จะต้องมีพวกแสลงนะครับ แสลงฟาร์มฟาร์ม amber นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ อันนี้ก็จะขุดได้ทีละสี่นะครับ สี่ หนึ่งก้อนก็ได้สี่ สี่แอมนะครับ ปกติถ้าขุดใช้อย่างอื่นขุดก็จะได้ทีละหนึ่ง amber นะครับ แสลงนี่ก็สามารถซื้อในร้านค้านะครับ เป็นบูปินแดงนะครับ อ่าอันนี้บูปินแดงมันล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นแอปโคนอยู่นะครับ ยังไม่ได้ <coughs> ทำการลบแล้วดาวน์โหลดใหม่นะครับ มันก็เลยเป็นภาษามันเลยบั๊กอยู่นะครับ บูปินแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มขุดกันเลยนะว่ามันจะได้ทะลุ ทะลุหนึ่งร้อยหรือเปล่าครับ ตอนนี้จะมาขุดให้ดูสักหนึ่งร้อยก้อนนะครับ ก็การขุด amber ก็ ไปสองที่ก้อนนะครับ ก็จะมีรูป amber ขึ้นมานะครับ ให้เราขุดเลยนะครับ ก้อนแรกไม่ได้นะครับ amber ก็จะอยู่โซนๆทางนี้เยอะนะครับ ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ขุดอย่างนี้เชียวๆไปเลยนะครับ ก็ช่วงแรกมันก็จะ drop ยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก้อนนี้ได้แปดแอมเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับแปด amber นะครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้า มัน ครบขีดจำกัดของการขุดก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับ เอาแล้วนะครับ หลังจากที่เรา ขุด amber ถึงขีดจำกัดของแต่ละวันแล้วนะครับ ขุดยังไงก็ขุดไม่ขึ้นแล้วนะครับ นี่ผมก็ได้อยู่ประมาณ ห้าสิบแปด amber นะครับ ก็ขุดมามันไม่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาบอกสูตรแล้วนะครับ วิธีการทำให้ amber แบบ ทะลุขีดจำกัดของแต่ละวันนะครับ ให้เราแบบ วิธีนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ ออกเผ่าแล้วเข้ากลับเข้าเผ่าตัวเองได้นะ ไม่งั้นนี่ถ้าเราใช้วิธีนี้มันจะทำให้ ของที่เราเล่นในเซิร์ฟออนไลน์หายไปหมดเลยนะครับ ก็คือการ แบบนี้นะครับ นี่ก็หาวิธีฆ่าตัวตายนะครับ ก็มันเหมือน quest เรือนะครับ แต่ อันนี้เรามาใช้กับการขุด amber นะครับ ก็คือการ สร้างตัวละครใหม่นะครับ นี่ครับ การสร้างตัวละครใหม่แล้วก็ กลับไปขุดเหมือนเดิมนะครับ กลับไปขุดที่ปล่องนะครับ เราก็หาวิธีกลับไปที่ปล่องให้ได้นะครับ ก็วิธีนี้ก็ สำหรับคนที่ขยันหน่อยนะครับ ก็ต้องมีความอดทนการขุดนะครับ ไม่งั้นนี่ก็จะเรียกว่า กว่ามันจะได้มันก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่มันก็จะได้การขุดแบบไม่จำกัดเลยนะครับ อันนี้ก็ ถ้าคนมีก๊อตก็จะง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็วับไปหา ตัวที่บนนอนบนปล่องนะครับ ก็ลงไปขุดต่อนะครับ เดี๋ยวเราลงไปขุดต่อกันเลยนะครับ เอาแสลง ใส่แถบเครื่องมือก่อนนะครับ มาดูกันนะว่ามันจะทะลุ ขุดได้ต่อหรือเปล่านะครับ การขุดแบบนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ความอดทนนะครับ บางก้อนก็ amber ก็ยังไม่เกิดนะครับ เราต้องรอเวลาให้ amber มันเกิดด้วยนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ถ้าคนขยันก็จะได้เยอะนะครับแต่ละวัน แต่มันจะช้ากว่า quest เรือนะครับ quest เรือนี่ไวนะครับ quest เรือนี่มันก็ยุ่งยากตอนรับเข้าเผ่าออกเผ่านะครับ สำหรับคนที่ไม่มีก๊อตนะครับ คนที่มีก๊อตนี่จะง่ายหน่อยนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะทะลุ ขึ้นไปหกสิบได้หรือเปล่านะครับ ก็เราก็ใช้วิธีนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าขุดไม่ได้แล้วเราก็ ใช้วิธีการสร้างตัวละครใหม่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะได้ขุดได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับได้แล้วครับ วันนี้ได้แปดเลยนะครับ ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ ทะลุขึ้นไปหกสิบหกแล้วนะครับ ปกติถ้าเราขุด ไม่ใช้วิธีนี้ก็มันก็จะเขาเรียกว่า มันจะขุดไม่ได้แล้วนะครับนี้หลังจากเราใช้สูตรนี้เข้าไปนะครับมันก็จะขุดได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็อยู่ที่ความขยันของแต่ละคนนะครับว่า จะมีเวลาจะ มีความอดทนขุดได้เยอะขนาดไหนนะครับ เหมือนเรามาฟาร์มขุดเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ได้อีกสี่แล้วนะครับ ก็ได้เจ็ดสิบสี่แล้วนะครับ ก็เป็นสูตรนี้ พี่ก็ใช้มาตั้งแต่ เขาเรียกว่า ARK เริ่มเปิดใหม่ๆแล้วนะครับก็ใช้ลองใช้วิธีนี้นะครับ ขุดได้แอมได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ถ้าใช้สูตร quest เรือก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับ มันเร็วแต่ก็ อันนี้ก็จะมาบอก อีกสูตรครับสำหรับการขุด amber นะครับ ให้ได้ไม่จำกัดของแต่ละวันนะครับ แต่ก็เป็นการสร้างตัวละครใหม่ที่จะทำให้ของ ผู้เล่นออนไลน์นี่จะหายไปหมดเลยนะครับ เป็นเหมือนรีตัวละคร เริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะครับ คนที่อยู่เผ่าคนเดียวไม่แนะนำให้ทำนะครับ ต้องมีเพื่อนเขาเรียกว่าในเผ่านั้นต้องมีเพื่อน รอรับหัวเผ่าไว้นะครับ ไม่งั้นนี่ ของที่เราเล่นมาจะหายหมดนะครับ บอกแล้วนะครับอย่า เหมาะสำหรับคนที่ มีตัวพีนะครับ ตัวพีมาปั๊มเอ็มได้นะมาขุดได้ ไม่เหมาะสำหรับตัวที่อยู่ในเผ่านะครับ ถ้าตัวที่อยู่ในเผ่า ของที่เราเล่นมาอาจจะหายหมดเลยนะครับเหมือนเราต้องรีตัวละครเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะครับ ก็เราก็ขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดูกันว่ามันจะทะลุ ขึ้นไปหนึ่งร้อยได้หรือเปล่านะครับ ก็ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็ขุดได้เรื่อยๆเลยนะครับ ถ้า เราขุดไปขุดไปมันไม่ไม่ได้เราก็ต้องรีแบบสร้างตัวละครใหม่เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่มันก็จะกลับมาขุดได้เหมือนเดิมนะครับ ลองไปทำกันได้นะครับ ไม่รู้ว่า น้องๆส่วนใหญ่จะรู้วิธีนี้กันหรือยังนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ลองไปทำกันได้นะครับ ได้ช้าแต่ได้ชัวร์แน่นะครับ แต่การขุดมันก็จะได้ กดไปกดไปถ้ามันไม่ได้เราก็ไปรีสร้างตัวละครใหม่เลยนะครับ ขุดอีกก้อนถ้าไม่ได้เดี๋ยว จะ หยุดคลิปไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ มาดูกันว่าเราจะทะลุหนึ่งร้อยได้หรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับถ้ามันถึงหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ แล้วนะครับตอนนี้เราก็ ขุดมาทะลุขึ้นหนึ่งร้อยแล้วนะครับ นะครับก็ได้ อยู่ร้อยแปดแอมป์แล้วนะครับ ก็ ทำวิธีแบบสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมามันก็ จะทะลุขีดจำกัดของแต่ละวันเลยนะครับ ถ้าเราขุดไปเรื่อยก็จะได้ไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ คนที่ขยันขุดนะครับ เป็นสายขุดนะครับ ก็จะได้ amber ได้แบบไม่จำกัดเลยนะขุดนะครับ มันก็จะช้ากว่า quest เรือนิดนึงนะครับ เราจะมาขุดให้ดูนะครับมันก็จะได้เรื่อยๆเลยนะครับ ได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับ จะขุดให้ดูอีกสักสองสามก้อนนะครับ นี่นะครับก็ได้เรื่อยๆเลยนะครับ จากเมื่อกี้ได้ร้อยแปดตอนนี้เป็นร้อย ยี่สิบแล้วนะครับมันทะลุ ขีดจำกัดของแต่ละวันการขุดเลยนะครับ ปกติการขุดมันก็จะไม่ถึงร้อยนะครับ แต่นี้ก็จะขุด ทะลุทะลวงไปแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาขุดทั้งวันก็ จะได้เป็น น่าจะถึงพันนะครับต่อวันนะครับ แต่ก็อยู่ที่ว่าก้อน amber จะเกิดเยอะหรือว่าน้อยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ พามาบอกสูตรการขุด amber ไม่จำกัดแค่นี้นะครับ ก็ขุดได้จริงนะครับลองไปทดลองกันทำนะครับ ครับมันน่า จะตันแล้วนะครับ รู้สึกว่าขุดไม่ขึ้นแล้วนะครับ นะไม่ได้แล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนกันก่อนใครๆนะครับ วันนี้ก็พามา ดูวิธีการสูตรการขุด amber ไม่จำกัดแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝาก แค่นี้นะครับสวัสดีครับ